สวัสดีครับผมโอมนะครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัท Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับรถมือสองจำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda ครับวันนี้โอมมีรถ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด มาแนะนำนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้ามีเครดิตสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับในราคานี้นะครับ ที่ศูนย์โอมนะครับมีจำหน่ายสีขาวสีดำสีบรอนเงินสีเทานะครับมีอยู่สี่สีให้เลือกนะครับ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาท เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่ารถคันนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ เรามาชมกันนะครับรอบๆคัน City หนึ่งจุด ห้า วี Minor Change ครับ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาท ตัว Minor Change นะครับจะมีการ ปรับเปลี่ยนตัว ลายแม็กนะครับรวมถึงไฟหน้า กระจังหน้านะครับกันชนหน้าก็เป็นตัวดีไซน์ใหม่นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเราจะมี Daylight ด้วยนะครับ ยางใหม่นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับอันนี้ ซื้อไปก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ ทางศูนย์มีการตรวจเช็คประวัติให้แล้วทุกคันนะครับ มาดูดูภายในกันนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ดูรถมือสองไม่เป็นเนี่ยกลัวเรื่องอุบัติเหตุก็ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับศูนย์บริการมีการตรวจเช็คให้ทุกคันนะครับ ภายในสะอาดนะครับเป็นเบาะหนังสีดำแอร์แบ็กคู่หน้าครับ City ก็จะเป็นรถ ประหยัดน้ำมันนะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ City รุ่นนี้นะครับก็สามารถรองรับได้ถึง อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะครับ ทางศูนย์มีการ ขัดเคลือบสีมาให้เรียบร้อยนะครับทุกคัน ก่อนที่จะลงมาจอดที่ศูนย์นะครับบนโชว์รูม ด้านฝั่งคนขับนะครับก็จะมีตัว Central Lock รวมถึงเบาะนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้เบาะหนังสภาพดีนะครับ พวกฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางศูนย์บริการมีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ดู ภายในกันบ้างนะครับตัว Minor Change Push Start ตัวหน้าจอนะครับสามารถเล่นรองรับ ยู เอส บี ได้ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ มีพวก มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยปรับเครื่องเสียงนะครับ กระจก ครับปรับไฟฟ้านี่นะครับ พับได้ เลขไมล์นะครับคันนี้ อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ดูมีป้ายแท็กไหม อ่านี่นะครับ เข้าศูนย์ล่าสุดวันที่ สิบแปด เดือน สอง สองพันยี่สิบ เข้าอีกทีหนึ่งตอน เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับค่อยเข้าก็ยังมีระยะวิ่งอยู่อีกนะครับประมาณ หกพัน กิโลครับ นี่นะครับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี ไอ วี Tech นะครับ ทางโชว์รูมมีการล้างขัดเคลือบสีให้ล้างห้องเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยนะครับ ทุกคันผ่านการตรวจเช็คจากช่าง Honda ครับ ครับสำหรับลูกค้านะครับที่หารถ เล็กใช้งานนะครับ City คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เพราะว่าซื้อผ่านศูนย์บริการ Honda โดยตรงครับมีการตรวจเช็คโครงสร้างตัวถังเครื่องยนต์เกียร์แล้วครับแล้วก็ระบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ เข้ามาชมรถเนี่ยอมสามารถเปิดประวัติรถทุกคันนะครับที่มีที่ศูนย์เนี่ยให้ดูได้เลยลูกค้าสบายใจได้ครับ รวมถึงเอกสารการโอนสิทธิ์นะครับทุกคันสามารถโอนได้ครับเช็คเลขเครื่องเลขถังเรียบร้อยแล้วทุกคันนะครับจากช่าง Honda โดยตรงนะครับเพราะของเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายรถจาก Honda โดยตรงครับ ติดต่อโอมนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ครับหรือว่าทักไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็จะเป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ย้ำอีกครั้งนะครับ City หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม ไมเนอร์เชนจ์ นะครับ มีอยู่สีสีให้เลือกนะครับสีขาวสีดำสีบรอนเงินแล้วก็สีเทานะครับราคาเริ่มต้น สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ ราคาพิเศษนะครับสำหรับจัดไฟแนนซ์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ